วัดไชยธารารามหรือวัดฉลอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาในจังหวัดภูเก็ต ที่ถูกบรรจุในโปรแกรมภูเก็ตซิตี้เดย์ทริปของบริษัททัวร์ เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน และมีความสวยงามที่สุดในจังหวัดภูเก็ต วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นเอง และห่างจากอ่าวฉลองเพียง 3 กิโลเมตรเศษๆวัดแห่งนี้มีชื่อเสียงจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแช่ม อดีตเจ้าอาวาสวัดฉลอง ไม่เฉพาะชาวภูเก็ตเท่านั้นที่เคารพและนับถือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแช่ม ชื่อเสียงของหลวงพ่อแช่มไกลออกไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและปีนัง เมื่อเข้ามาถึงในบริเวณวัด เราจะรู้สึกได้ถึงความร่มรื่นและความสะอาด ร่มเย็น ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเจริญหูเจริญตา นับได้ว่าเหมาะกับการมาเที่ยวชมและก็พักผ่อนหย่อนใจเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่แจกจ่ายดอกไม้และก็เครื่องบูชานะครับ ต่อมาเราจะเข้าไปเที่ยวชมในพระธาตุเจดีย์กันเลย เมื่อเข้ามาข้างในพระธาตุเจดีย์นะครับ เราก็จะเจอพระพุทธรูปปรางต่างๆนะครับ เราสามารถเดินวนเพื่อชมความสวยงามและกราบไหว้ได้ครับ การเข้ามาครั้งแรกนะครับ สังเกตได้ถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ความสะอาดนะครับ ลมเย็นมากๆเลย มีพระพุทธรูปปรางสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนแบบผมด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาข้างในแล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วก็หายเหนื่อยจากการทำงานประจำไปได้เลย โดยถัดมาเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้มาจากประเทศศรีลังกา ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2442 นะครับ ต่อมาเป็นชั้นที่ 2 นะครับ มีพระพุทธรูปปรางต่างๆ เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีประวัติคนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับวัดฉลองแห่งนี้ครับ และในส่วนของชั้นที่ 3 นะครับ ก็จะมีพระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ มีคำกล่าวบูชาและขอพรให้พวกเรานะครับ มีชีวิตที่ดีขึ้นและอยู่เย็นเป็นสุขครับ บรรยากาศที่นี่ถือว่าร่มรื่นมากๆเลยนะครับ หากใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตหรือใกล้เคียงนะครับ แนะนำห้ามพลาดที่นี่เลยนะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรหรือว่ามาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ